ไปนี่พี่น้องเวลาเฮามักเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็ได้เวลาตากค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ คุณยายกำลังยืนตาก <laughs> เบิ่งเดี๋ยวเขาสิหัวหายเลยเบิ่เนาะมีแต่หัว <laughs> อันนี้ปลากระดี่ปลากระเดิดบ้านเฮาเด้อค่ะ หมักแล้วหนึ่งคืนแล้วก็มาตาก มันมีสองปลาได้มื้อนี้ ฝนฟ้าคือสิบ่ตกดอก คือเป็นอยากครึ้มมา
อื
<laughs> พอแต่ตากปลาครึ้มมาโลด
ม นั่นพอดีอยู่
เมื่อวานนี้แดดนะแดดหักตกอยู่ฝนก็ได้ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยโพดโพ แซ่บแท้เด้อค่ะนี่ถ้าแห้งปึ๊บนี่โอ้ยทอด ทอดหรืออบแล้วไปป่นแห้งนี่แห้งแซ่บค่ะ อันนี้ อีกปลาหนึ่งปลาขาวค่ะ อันนี้ค่ะมีแต่ตัวไข่ๆเลยค่ะไข่เต็มท้องอันนี้ก็สิตากคือเดี๋ยวมักไว้เรียบร้อยละ ได้หลายวงแน่นอนเต็ม เต็มที่ตาก
ถ่ายกับเจ้าเบิ่งในหมองตากปลา
หม่องตากนี่เพิ่นเฮ็ดไว้ตากปลาโดยเฉพาะเด้อค่ะนี่ ตากหมดปี ใบตองยังบ่ได้เอาออกตากยาวขนาด นี่ก็อยากให้เบิ่งค่ะ เอาเบิ่งวิถีชีวิตการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หาอยู่หากิน บ้านๆของเฮานี่แหละค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้ปลาไข่เบิ่งดูค่ะ โอ้ ฝนฟ้าพยักครึ้มๆเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> ถ่ายเบิ่งเทิงๆนะ บัดตากปลาผัดอยากเป็นครึ้มๆค่ะ มันแห้งแล้วก็ มากินมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้เบิ่งวิถีชีวิตความเป็นอยู่นี่แหละค่ะเมนูบ้านๆของเฮา ขอบคุณท่านผู้ชมที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ